ฝันเห็นคฑา เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นเวลาที่น่าเบื่อสำหรับท่านนะครับ สิ่งต่างๆอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะครับ ในช่วงนี้ตัวท่านเองอาจจะรู้สึกรำคาญนะครับ หรืออึดอัด กับสิ่งต่างๆที่อยู่ ต่อหน้าท่านนะครับ โดยเฉพาะนะครับหากมีใครมาวุ่นวายกับท่านนะครับ ก็อาจจะโดนเบี่ยงโดนวีนได้ง่าย ๆนะครับ สิ่งที่ควรระมัดระวังก็คือควรควบคุมตัวเองไว้ให้ดีๆนะครับ ในเรื่องงานก็ยังถือว่ายังไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นักนะครับ ท่านอาจจะมีความเบื่อหน่าย หรือว่ารู้สึกงานที่ทำนะก็ยังไม่ค่อยถูกใจ หรือไม่ใช่สิ่งที่ชอบนะครับ อาจจะมีความรู้สึกอยากจะเปลี่ยนงาน แต่ก็อาจจะยังช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้งาน ที่ถูกใจเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ ถ้าท่านเลือกไพ่ใบนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะคือได้รักคนที่ไม่ได้รักนะหรือว่ารักไปแล้วดันไม่ใช่คนไม่ใช่อะไรแบบนี้นะครับสำหรับคนโสดนะครับ ก็จะมีคนเข้ามาให้เลือกนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยถูกใจนักนะครับ ก็ควรลดสเปคลงบ้างนะครับ ก็อาจจะทำให้หาคู่ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกใบนี้นะครับสถานการณ์ต่างๆนะครับ อาจจะน่าเอือดใจนะครับ หรือมีความเครียดและเรื่องกดดันต่างๆนะครับ มีเรื่องที่ทำให้ท่านวิตกกังวล รวมไปถึงการที่สูญเสียความรู้สึกนะครับ ท่านอาจจะถูกกลั่นแกล้งนะครับจากเพื่อนร่วมงาน หรือว่าไม่ได้รับความร่วมมือนะครับ จากคนที่ทำงานด้วยนะครับ คนรอบข้างรู้สึกว่าไม่เป็นมิตรเท่า ที่ควรนะครับ อาจจะถูกแทงข้างหลังนะครับ หรือว่ากดดันจากคนอื่นๆทำให้ท่านรู้สึกว่าจนมุมไม่มีทางออกนะครับ เป็นระยะเวลาที่ท่านต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากนะครับ แม้ว่าท่านจะรู้สึกย่ำแย่แค่ไหนนะครับ ก็อีกไม่นานเรื่องราวต่างๆ ก็จะสิ้นสุดลงนะครับ แล้วก็ท่านเองนะครับจะค่อยๆฟื้นตัวอย่างช้าๆนะครับ อย่าตัดสินใจอะไรไปก่อนนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยพอเรา เข้าไปในอุโมงค์ที่มืดมิดนะครับสุดท้ายเดี๋ยวก็จะเห็นแสงสว่างเองนะครับอย่าไปคิดอะไรมากหรือตีโพยตีพายเกินกว่าเหตุขอให้อดทนนะครับขอให้อย่าฟุ้งซ่านนะครับ แล้วทุกอย่างจะค่อยๆฟื้นตัวกลับมา ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับช่วงนี้ท่านอาจจะมีความคิดนะครับในเรื่องราวอดีตที่ผ่านไปหรือจมอยู่ในอดีตในเรื่องของอดีตความรักที่เคยหวานชื่นนะครับท่านอาจจะรู้สึกว่าอยากกลับไปอยู่ในช่วงเวลาที่เคยมีความสุขแบบนั้นอีกนะครับหากมีการเลิกลากับใครมาแล้วท่านอาจจะมีความคิดที่จะย้อนกลับไปแก้ไขสิ่งเดิมๆให้ดียิ่งขึ้นปรับความเข้าใจแล้วก็คืนดีกับคนรักเก่าอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นระยะเวลาที่ท่านอาจจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องคนในครอบครัวนะครับหรือว่าบุตรธิดานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับต้องทำใจยอมรับไว้ด้วยนะครับว่าอดีตที่ผ่านมาแล้วนะครับไม่สามารถแก้ไขได้นะครับให้เหมือนเดิมได้นะครับแต่ควรเอามาเป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตนะครับหรือว่าประคองชีวิตให้ดีขึ้นนะทำอนาคตให้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเราควรจะอยู่กับปัจจุบันแล้วก็สร้างปัจจุบันให้อนาคตเราดีขึ้น ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับท่านจำเป็นต้องอดทนกับสภาพที่เป็นอยู่ที่ท่านกำลังเผชิญอยู่แนวโน้มในเรื่องราวต่างๆอาจจะไม่เป็นไปตามที่ท่านคาดคิดเอาไว้นะครับทางที่ดีควรทำจิตทำใจให้เข้มแข็งนะครับแล้วก็อย่าอ่อนไหวกับเรื่องต่างๆมากจนเกินไปนะครับปล่อยวางจากสิ่งต่างๆลงบ้างอาจจะช่วยให้ท่านนะครับรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการงานก็มีแนวโน้มนะครับที่จะได้เปลี่ยนงานนะครับหรือนะฮะท่านที่ทำงานเกี่ยวกับสิ่งพิมพ์นะครับหรือว่าเป็นนักข่าวหรือแม้กระทั่งงานที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลอันนี้ก็จะถูกโฉลกสำหรับท่านนะครับการเงินท่านอาจจะต้องปรับนิสัยในเรื่องของการเงินเงินทองทองของท่านนะครับแล้วก็จะช่วยให้ สถานการณ์ทางการเงินท่านดีขึ้นนะครับนอกจากนี้นะครับต้องระมัดระวังนะครับอย่าไปค้ำประกันใครนะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามีโอกาสที่ต้องใช้หนี้แทนคนอื่นนะครับความรักนะครับก็มีโอกาสที่จะเลิกร้างลากันนะครับเป็นช่วงที่เปราะบางในเรื่องสัมพันธภาพตอนนี้ต้องระวังระวังให้มาก หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลข4หมายเลข10หมายเลข6และหมายเลข12ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลข4หมายเลข6หมายเลข10และหมายเลข12